ท้องนาสีเขียว ตัดขอบฟ้าคลาม สลับกับสีน้ำตาลของต้นตาล ที่ขึ้นเรียงรายตามแนวคันนา ที่นี่ทุ่งนาป่าตาล ของดีเมืองเพชรบุรี สัมผัสกับบรรยากาศนาเกลือ กินลมชมวิวกับท้องนาเกลือ ที่เที่ยวเมื่อไหร่ก็ไม่มีวันเบื่อ เดินเล่นรับลมทะเลไปกับหาดทรายขาว เก็บเกี่ยวความสุข สนุกกับบรรยากาศของธรรมชาติ เที่ยวแบบธรรมชาติที่ถ้ำเขาหลวง ถ่ายภาพกับแสงแดดจากปล่องแสงจากเพดานถ้ำ ดื่มด่ำกับมนต์ขลังที่รังสรรค์โดยธรรมชาติในรูปแบบที่คุณต้องทึ่ง เที่ยวสุดชิลไปกับมุมถ่ายภาพเก๋ๆกับชุมชนหนองจอกสตรีทอาร์ตที่จะเดินมุมไหนก็เก๋ได้ชิลได้ทุกมุม แวะอิ่มกับเมนูขึ้นชื่อคนเมืองเพชรกับก๋วยเตี๋ยวเจ๊เพ็ญพริกเผ็ดกับรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานกลมกล่อมกำลังดี ตามหาความอร่อยได้ที่ตรงข้ามวัดสุวรรณาราม เต็มอิ่มกับอาหารทะเลสด เลือกชิมเลือกช็อปกันแบบเพลินๆ สดใหม่ส่งตรงถึงมือ แวะเข้าตัวเมืองเพชร กราบสักการะพระอารามหลวงชั้นตรี พระปางห้ายอดอายุกว่า 1,000 ปี ที่วัดมหาธาตุวรวิหาร มาเที่ยวเมืองเพชร เที่ยวได้ทุกมุม ครบคุ้มทุกพื้นที่